สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็สมโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำผัดดอกแคนาน้ำมันหอยค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเก็บดอกแคนากันก่อนนะคะ ที่ริมถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ
เออเกิด คนเยอะเลยแดงมองเต็ม มาแล้ว
พอได้มาก็นำมาล้างให้สะอาดนะคะ ดอกแคนาเป็นไม้ยืนต้นนะคะ มีดอกสีขาวสวยค่ะ มีสรรพคุณช่วยขับเสมหะนะคะ ขับลม ช่วยบำรุงโลหิต แล้วก็ช่วยแก้การนอนไม่หลับด้วยค่ะ นำมาทำอาหารได้หลายเมนูนะคะ ลวกกินกับน้ำพริกค่ะ หรือทำเป็นเมนูดอกแคนายัดไส้หมูสับ หรือว่าไข่เจียวดอกแคนาก็อร่อยค่ะ และในวันนี้ส้มโอจะนำมาทำเป็นผัดดอกแคนาน้ำมันหอยนะคะ หลังจากที่เราล้างดอกแคให้สะอาดนะคะ ก็จะนำมาตัดที่ปลายขั้วออก แล้วก็เด็ดก้านเกสรทิ้งไปค่ะ เพื่อลดความขมนะคะ เมนูผัดดอกแคนาวันนี้เราใช้ประมาณ 15 ดอกค่ะ สับกระเทียมเตรียมเอาไว้นะคะ ให้ได้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช อุ่นให้ร้อน จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมค่ะ ใส่ดอกแคนา ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เติมน้ำเปล่าที่เราล้างในถ้วยซอสด้วยค่ะ อีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันประมาณ 1-2 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานร้อนๆนะคะ รสชาติของดอกแคนาก็จะมีความขมอ่อนๆนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสจะมีลักษณะกรุบๆนะคะ เหมือนทานเห็ดหูหนูขาวเลยค่ะ เป็นกับข้าวเมนูแบบบ้านๆนะคะ ทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ ยังไงลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆของช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ